พวกเราทุกคนต่างแยกตัวมาจากพระผู้สร้าง เรามาจากมิติที่สูง เป็นผู้ร่วมสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาทั้งจักรวาล เพื่อเรียนรู้และเพื่อมาหาประสบการณ์ ทั้งร่วมกันสร้างดาวเคราะห์ต่างๆขึ้นมา รวมทั้งไทยแลนด์ที่ว่าเลวร้ายก็ด้วย และจิตวิญญาณของเราก็แยกตัวไปหาประสบการณ์ ตามแผนต่างๆอีก5ตัวตน แค่พวกเราต่างจำกันไม่ได้ เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ไม่ได้มาจากลิง แต่มาจากเซเล ที่อาศัยอยู่บนโลกนี้มานานกว่า 65 ล้านปีมาแล้ว หลังยุคไดโนเสาร์ ส่วนศาสนาต่างๆ เพิ่งมีมาแค่ 2,000 กว่าปีนี้เอง ศาสดามีอยู่จริง แต่พวกเขาเป็นบีอิ้งต่างดาวแบบมนุษย์โลกทั่วไป มนุษย์โลกก็มาจากดวงดาวต่างๆ เคยเป็นมนุษย์ต่างดาวหลายเผ่าพันธุ์ มาจากต่างดาวทั้งหมดทั้งสิ้น ร่างกายทางกายภาพของเราเป็นแค่หุ่นเชิด แต่ตัวตนของเราที่แท้จริงนั้นเป็นจิตวิญญาณ เป็นพลังงาน วิ่งรันอาศัยอยู่ในกายเนื้อนี้อีกทีหนึ่ง โลกของเราเปรียบเสมือนห้องทดลอง สารพัดมากมายหลายเผ่าพันธุ์ที่รวมอยู่ด้วยกัน ซึ่งอาจแตกต่างจากดวงดาวอื่นๆ โลกเราเป็นศูนย์รวมทุกอย่าง วิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และอื่นๆ อีกมากมาย ที่ดาวดวงอื่นที่จะเข้ามาทดลองศึกษาเลยก็ว่าได้ พระผู้สร้างเฝ้าดูผลงานการสร้างสรรค์ของโลกมนุษย์และจักรวาล เห็นแล้วว่าผู้คนบนโลกมนุษย์อยู่ในความยากลำบาก คนจนก็จนแทบไม่มีอะไรจะกิน คนรวยก็รวยไม่เผื่อแผ่แบ่งปันให้คนลำบากยากจนเลย ที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติที่มีมากมายทั่วทั้งโลก ก็ตกเป็นของผู้ปกครองผู้มีอำนาจ เพราะเขาต้องการครอบครองมันแต่เพียงผู้เดียว คนจนจึงไร้ที่อยู่อาศัย ทำงานเสียภาษีให้ผู้มีอำนาจเยี่ยงทาส จ้างให้ทำสงคราม แย่งอำนาจกัน เพื่อให้คนบนโลกนี้มีแต่ความหวาดกลัว มีความเครียด มีความกดดัน แย่งชิงทำร้ายสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง เอาชนะกัน จะได้มีพลังงานลบมากๆ เพราะพวกฝ่ายมืดซาตานดูดกินพลังงานลบ และครอบครองโลกเรามา มากกว่า 500,000 ปีมาแล้ว โดยสร้างความเชื่อต่างๆ ตามบรรพบุรุษขึ้นมา เพื่อสร้างความเป็นเทพให้คนกราบไหว้บูชา ไม่ว่าจะศาสนาศักดินา หรือเทพผู้ยิ่งใหญ่ต่างๆที่เราเคารพ เพื่อให้เห็นค่าของคนไม่เท่ากัน แม้แต่คนกับสัตว์ก็ยังมีกฎให้เราเห็นความไม่เท่าเทียมกัน ทั้งที่คนและสัตว์ต่างเท่าเทียมกัน แค่เขาพูดภาษาเราไม่ได้ ก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคม ต่างคิดว่าความเชื่อของตนดีที่สุด ถืออัตตา มีอีโก้สูง ถือทิฏฐิ เหยียดคนไม่มีศาสนา หรือต่างศาสนาว่าต่ำกว่าตน และจะต้องอยู่ในกรอบของความเชื่อนั้นๆเพียงเท่านั้น เช่น ห้ามแต่งกายแบบนี้ ห้ามลุกขึ้นต่อสู้ สงบจิตอย่างเดียวห้ามสร้างสรรค์ หลายศาสนามักเหยียดสตรีเพศ และเพศตรงข้าม ถูกใช้เป็นเครื่องมือทาง นักการเมือง ไร้อิสระภาพเสรีทางความคิดและการกระทำ ทั้งที่เราทั้งจักรวาลมีความเท่าเทียมกัน เพราะเราโดนฝ่ายมืดจับมาลบความทรงจำด้วยเทคโนโลยี และดึง DNA จีโมของเราออกไป เราจะต้องรื้อความทรงจำในอดีตให้ได้ก่อน ว่าเรานั้นเก่งฉลาดรอบรู้ และมีความสามารถมากขนาดไหน ด้วยการฝึกจิตและทำสมาธิ พวกเรากำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้น และฝึกจิตเพื่อค้นหาตัวเองให้เจอ จะได้ประสานกับจิตที่ศักดิ์สิทธิ์และจิตวิญญาณที่สูงส่งขึ้น ที่มีความสามารถสูงมากๆ จะได้มาช่วยเราทำหน้าที่นี้ให้ผ่านพ้นวิกฤตอันเลวร้ายนี้ไปได้ เมื่อพวกเราตื่นรู้ขึ้น เราก็จะช่วยกันเผยแพร่ช่วยผู้คนทั้งโลกให้ตื่นรู้ตามเราไปด้วย เมื่อเราเห็นโพสต์นี้ขึ้น แสดงว่าเราโดนปลุกให้ตื่น โลกกำลังเปลี่ยนแปลงแล้ว เราต้องเปลี่ยนตาม ใครไม่เปลี่ยนก็ต้องวนเวียนอยู่ในโลกมายามิติที่ 3-4 โรงละครนั้นต่อไป และไปต่อคิวทีหลัง ให้เราออกจากความเชื่อต่างๆของบรรพบุรุษให้ได้ซะก่อน ปลดปล่อยจิตวิญญาณของตนเองให้เป็นอิสระ เพิ่มพลังงานความถี่พลังงานบวก ด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข หันมาศึกษาเรียนรู้ข้อมูลของจักรวาลที่นอกเหนือจากความรู้ทางโลก ที่ผู้นำของโลกช่วยกันขีดเขียนให้เราต้องเดินตาม การภาวนาขอสิ่งต่างๆนั้น ไม่ได้สำเร็จเพราะการขอจากรูปปั้นที่ไร้ชีวิต ปลัดขิกจอมปลวกต้นไม้ หรือองค์เทพใดๆเลย แต่เราสำเร็จได้จากการขอด้วยตัวของเราเอง เพราะพวกเรามีพลังงานที่สูง การขอด้วยจิตที่จดจ่อจึงได้ตามนั้นจริงๆ ซึ่งเป็นกฎแห่งแรงดึงดูด เหล่าบีอิ้งทั่วทั้งจักรวาลเขารับทราบกันดี และพวกเขาก็ใช้กันทั้งจักรวาล ไม่ใช่จากองค์เทพศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเลย ฝ่ายมืดรู้ข้อนี้ดี แล้วมาหลอกเราให้คิดได้ว่ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอ ให้เราได้ฝึกจิตสำนึกให้ดี ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คิดบวก ไม่แข่งขันต่อสู้ทำสงครามกันอีกต่อไป มีอะไรก็แบ่งปันช่วยเหลือกัน หาจิตวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของเราให้เจอ ด้วยการทำสมาธิส่งฮิว เพื่อเชื่อมต่อมิติต่างๆ ของจักรวาลและพระผู้สร้างโดยตรง เพื่อให้มีประสบการณ์การตื่นรู้ ให้เราได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา และรู้ต้นกำเนิดที่มาของตนเองก่อน ที่จะมาเกิดบนโลกใบนี้นั่นเอง